สวัสดีครับ ผมมานพินกับ feelthai ดอท บล็อกสปอต ดอท คอม นะครับ อันนี้มีอาหารแนะนำนะครับก็คือ บันหมี่ Bo Kho ก็บ่อก็คือเนื้อวัวนะครับ บันหมี่ก็คือเนี่ยฮะ บันหมี่ก็คือขนมปังนะ ก็คือเหมือนสตูนะครับเป็นสตู นะฮะสตูเนื้อนะฮะ ต้มมากับอันนี้เป็น หัวแครอทนะฮะบางทีก็จะมีหัวมันมานะฮะ ที่เมืองนี้จะออกเป็นสีแดงก็จะทำเนื้อเป็นสีแดงๆหน่อยนะฮะอยู่ที่เมืองหวงเต่านะครับด้านนู้นก็เป็นทะเลเมืองหวงเต่า นะฮะจังหวัดบาเลียหวงเต่าประเทศเวียดนาม ก็จะมีเนี่ยครับ Bo Kho นะฮะเป็นเนื้อ นะฮะแล้วก็มีเอิร์ธนะเป็นพริก แล้วก็มีจันนะจันก็คือมะนาวแล้วก็เราแล้วก็ผักนะฮะ อ่าอันนี้เป็นหมุยติวเอิร์ธนะ ก็จะเป็นพวกแบบเกลือพริกไทย มีพริกนะฮะ อืมอันนี้สาวเวียดเรียกการอตนะสาวเวียด อันนี้ Bo Kho นะก็เป็นเหมือนซุปเนื้อนะซุปเนื้อเมืองไทยหายากแต่ว่าที่เวียดนามเนี่ย มีให้ทานอันนี้ราคา สี่หมื่นดองนะครับก็น่าจะประมาณหกสิบบาทนะ แต่มากลบจะน้อยก็ เขาก็คือขนมปังเนี่ยนะครับ ฉีกออกมานะฮะ ฉีกไม่สวยเท่าไหร่ แล้วก็มาจิ้ม นะครับจะดูดน้ำปังจะดูดน้ำซุปเข้าไปชุ่มฉ่ำนะครับสตู งั้นถ้าใครมาเวียดนามเนี่ย แล้วก็ชอบทานเนื้อนะก็คือ Bo Kho นะฮะ Bo Kho บันหมี่ก็คือข้าว จะมีอีกอย่างก็ อ่า อ่า Bo Kho ฮะเฝออ่าเฝอบ่อ เออเขาเขาเขาบอกมีเฝอบ่อด้วยครับ แล้ว Bo Kho นี่ก็สั่งก๋วยเตี๋ยวก็ได้นะก็เป็นหมูติ๋วนะฮะ นะครับแต่นี้ผมสั่งกับบันหมี่ก็เป็นกับขนมปังครับ เมื่อกี้เฮียเจ้าของร้านนะครับ ครับ Bo Kho ครับสตูเนื้อแบบเวียดนามเข้าใจว่าได้รับอิทธิพลจากฝรั่งเศสนะฮะ ในสมัยอาณานิคม ถ้าคนชอบทานสตูอร่อยครับ